นี่เชื้อเคาะท่านในเคาะนี่เชื้อมันแลนเชื้อเต็มนี่นี่เชื้อท่านในเคาะ นี่เชื้อที่เคาะแล้วนี่นี่เชื้อเคาะแล้วนี่
เชื้อเคาะแล้วแล้วก็
จะพร้อมหยอด จ้ะ
ครับผม
จะพร้อมหยอด
แม่หยอดให้มึงนะครับว่าเฮ็ดจังได
หยอดก็หยอดต้องหยอดไว้ อันนี้น้ำหมักปลาทะเล
น้ำหมักปลาไปทำอย่างไรแม่
น้ำหมักปลาทะเลลูกเพิ่นอาหารผสมมันนะ เป็นเครื่อง อาหารเห็ด
ครับ
มันเป็นของอินทรีย์นะ อันนี้ ยังเห็ดยางพารานะขี้เลื่อยยางพารานะ
ขี้เลื่อยยางพาราเอาไปทำก้อนเห็ดนะครับ
เอามาทำก่อนเห็ดเห็ดกับก้อนเห็ด
อ่ะ เดี๋ยวไปดูโล่งกันเลยครับผม
ข้าว
ใครสนใจก็มาดูงานได้นะครับเด้ออยู่ บ้านดอนเต็ง ตำบลหนองตาใหญ่นะครับ
ทางหนึ่งเฮ็ดก็ได้
อำเภอศรีดาจังหวัดนครราชสีมาเดี๋ยวพาไปดูตรงไหนอยู่ครับแม่ ถ้าผมไปดูเนี่ยถังเคลื่อนถังยังครับ
ทั้ง skimmer ทั้งหนึ่งเฮ็ด
ถังหนึ่งเห็ดครับถัง skimmer เอาไปดูน้ำกันเลยครับ
เฮ็ดแบบระบบใหม่
เฮ็ดแบบระบบไหม
ต่อจ้ะ หนึ่งแบบแก๊สหนึ่งแก๊สได้
หนึ่งแก๊สไหนครับนี่บอกแก๊ส
skimmer เนี่ยก็แก๊ส
นี่แก๊สหนึ่งแก๊สอันนี้เฮ็ดเพื่ออย่างนี้ครับ
เฮ็ดเอาก็เฮ็ดมันแบบมันง่ายกว่าเก่าแบบสะดวกดีจังซี่นะ
สะดวกอันนี้ถังอันนี้เอาไว้อย่างนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูกัน
อันนี้ก็ก้อนเห็ดเด้อก้อนเห็ดได้นี่
ก้อนเห็ดอยู่ในถังอบนี่นะครับ
ประมาณ 1,700
ประมาณ 1,700 ก้อน มันเป็นถังอบเพื่ออย่างเห็ดแล้วมาอบเพื่ออย่างครับ
ถังอบให้มันสุกต้องเฮ็ดให้มันสุก ถ้าบ่สุกก็เชื้อราขึ้นเราต้องเฮ็ดนึ่งให้มันสุก นั่นคืออะไรก็ต้องให้มันได้100องศานี่มันต้อง100องศา
โดนมันไหนปะเนี่ยครับ
ประมาณ กระโดนอยู่ประมาณ5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมงแล้วก้อนจังเอาออกไปตั้งได้น่ะบ่ครับ
5 ชั่วโมงกว่าๆ จ้ะพอเปิดออกก็ เอาก้อนออกไปตั้งไว้ก็ทยอยเชื้อ มันสิมีเชื้อเห็ดอยู่ทางนั้นเดี๋ยวท่านได้หยอดเชื้อตัวนี้
อ๋อ ครับผม
จ้ะมันมีเชื้อเห็ดหยอดอยู่ทางนั้น
อ๋ออันนี้ก็บ่ได้ให้มึงการหยอดนะครับ
อันนี้ตั้งหนึ่งกำลังสุกประมาณ2 ทุ่มกว่านี่ก็ ประมาณ2 ทุ่มกว่านี่ก็ปิดแล้วปิดถัง
ต่อครั้งที่แม่กรอกเสร็จอันนี้คือกรอกเสร็จแล้วเข้ามานี่เนาะครับผมแล้วก็
กรอกเสร็จแล้วจ้ะ กรอกเสร็จแล้ว
เวลาอุณหภูมินี่100 องศาเวลาประมาณโดนมาไหนอบครับ
มันหนึ่งเสีย ประมาณ นี่ละเบิดแก๊สเบิดแก๊สที่นี่ก็เบิดแก๊สถังหน่อยถังหนึ่งเลยประมาณ4-5 ชั่วโมง
4-5 ชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวผมพาดูรอบกับเป็นถังอบแก๊สนะครับอันนี้เป็นความรู้นะครับ
แก๊สถังระบบใหม่ส่วนมากเขาเฮ็ดแต่แบบนี้ล่ะคนรุ่นใหม่เขาเฮ็ดแต่แบบนี้เพราะมันสะดวก้สบาย
โอ ครับแต่สมัยก่อนที่แม่เฮ็ดไม่อบแบบไหน
แก๊สแบบนี้เด้ถังแบบนี้
อันนั้นตะก้อนอบแบบนี้นะครับรุ่นเก่านี่โอ้เป็นถังแบบนี้ครับผม
ก็รุ่นเก่าอ่ะ แม่น แต่รุ่นเก่ากันหนึ่งพื้น
หนึ่งฟืนพร้อมนะครับข้างล่างนี่ใส่ฟืนใส่ไม้นะครับ
วัน อันนี้นะรุ่นพื้นพอดีมันเหนื่อยมันบ่ไหวเลยระบบนี้มันดีกว่า
ใส่ไฟ อ๋ออันนี้เป็นการพัฒนาปรับขึ้นมา
จ้ะพัฒนาขึ้น
เออ ครับผม
ลำบากนั้นบ่ค่อยลำบาก เฮ็ดสองคนก็คราวเดียวแป๊บเดียวก็สุก
นี่ครับผม ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นแบบอบแบบใหม่ อันนั้นแบบเก่านะครับผม
บ่ต้องหยอดเชื้อก็ได้
เดี๋ยวไปดูหยอดเชื้อครับ หยอดเชื้อ เดี๋ยวคุณแม่เราแนะนำครับ เออ โอ้ แบตก็หมดไปแล้วเครื่องหนึ่งนะครับ เอาอีกเครื่องหนึ่ง เดี๋ยวไปดูครับ ลุยตามเราไปเลย
เวลาหยอดเชื้อก็ต้อง
สมมุติออกมาแล้วนะครับ อบเสร็จเนาะ เดี๋ยวเขาบ่ต้อง บ่ได้ดูการกรอกนะครับ อันนี้มาเลย ให้หยอดเชื้อ
อบเสร็จออกมาแล้วนี่เชื้อ
อบเสร็จมาแล้ว มาทำตรงนี้ต่อ
จ้ะ
ตรงไหนครับแม่
นี่เชื้อเคาะ ทันได้เคาะนี่ เชื้อมันแล่นเชื้อเต็มนี่ นี่เชื้อทันได้เคาะ นี่เชื้อที่เคาะแล้วนี่ นี่เชื้อเคาะแล้วนี่
เชื้อเคาะแล้ว แล้วก็
พร้อมหยอด
จ้ะ ครับผม แม่หยอดให้มึงนะครับ ว่าเฮ็ดจังได
หยอดต้องหยอดแบบนี้
บ่หวงนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้ประสบการณ์เนาะแม่ เห็นบ่
ใช้ประสบการณ์ โอ้ ผู้บ่รู้ เรียนรู้บ่รู้จักดอก มันต้องรู้หลายอย่าง
เออ
อันนี้แอลกอฮอล์ค่ะ
แอลกอฮอล์
แล้วก็ต้องเช็ดปากขวดให้ขวดสะอาด ต้องเช็ดปากขวด เดี๋ยวเช็ดปากขวด
เช็ดปากขวดให้สะอาดครับผม
เฮาต้องทำความสะอาด เพราะว่าเดี๋ยวเชื้อ
มันเป็นหยังบ่ครับ ถ้าบ่ทำความสะอาด
เดี๋ยวเชื้อราสิลง
อ๋อ
มันสิเป็นเชื้อโรค เฮาต้องทำความสะอาดปากขวด แต่ละครั้งเฮาก็ต้องหยอดปากขวดให้หมด
อ๋อ นี่หยอดแบบนี้เนาะ
นี่เป็นในข้าวขวางค่ะ ใช้ข้าวขวางก็ต้องเอาลงมาสิ
เออ นี่ครับ แบบนี้เลย
จ้ะ ฉันก็ต้องเลยไปพักผ่อนกันเลย ทันได้มาหยอด
อ๋อ แล้วบัดนี้ก็เอาไปตั้งไว้แม่นบ่ครับ
ตั้งแล้วก็แล่นเชื้อเด้อ เชื้อมันสิแล่นลง แล่นลงนี่ จักหน่อยก็ออกคอแล้วนี่
อ๋อ
แล้วก็แล่นลงมานี่ มานี่ มานี่
ขั้นตอนไม่ยากไม่ซับซ้อน แต่ว่าต้องมีประสบการณ์เรื่องความรู้แม่นบ่แม่
แม่น ต้องมีประสบการณ์
โอ้ นี่ครับ อันนี้อ่ะ สาธิตให้มึงแล้ว สาธิตให้มึงนะครับ นี่ สี่ ห้า หกอัน แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปตั้งบัดนี้แม่นบ่แม่
เออ ขนไปตั้ง ขนขึ้นไปแบบนี้ ขนขึ้นแบบนี้ แบบนี้ อันนั้นอุปกรณ์เห็ด
นี่อุปกรณ์เห็ดนะครับ แม่บอก นี่ฟังนี่ อุปกรณ์เห็ดอันนี้ก็มีหยังแน่เนี่ยแม่
มีเกษตรป่น
เกษตรป่น
อันนี้ถุงห้ำนี่ อันนี้ห้ำ อันนี้
ถุงลำนะครับ นี่ห้ำอ่อน เป็นส่วนผสม อันไหนอีกครับแม่
ค่ะ อันนี้ถุงพลาสติก อันนี้เกษตรป่น
เกษตรป่น
ค่ะ อันนี้ปูนขาว
ปูนขาว
อันนี้พุ่มไม้ อันนี้ยิปซัม
ครับผม
อันนี้ดีเกีย อันนี้น้ำหมักปลาทะเล
น้ำหมักปลาไปทำหยังเนี่ยแม่
น้ำหมักปลาทะเลลง เพิ่นอาหารผสมมันนั่นนะ เป็นเครื่อง อาหารเห็ด
ครับ
มันเป็นของอินทรีย์นะ
เป็นของอินทรีย์แม่พาไปมึงเนี่ยที่มีเห็ดออกแล้วมีบ่
มันมีแต่นั่นแหละมันจะเกิดนั่นแหละมันทันได้ออก
มีอันจักหน่อยบ่พาไปมึงเนี่ยได้บ่
มี
ลงเดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปดูโรงที่เห็ดมันออกแต่ตอนนี้บ่ทันออกหลายมันบ่ครับ
ที่บ่ได้เปิด บ่ได้เปิดดอกเพียงแต่มันพร้อมซื่อ
อ๋อพาไปมึงนะครับกับคล้ายๆประมาณนี้เดี๋ยวไปดูอีกโรงครับมีหลายโรง
จ้ะ
ยังมาเปิดครับไปกันเลยครับผม อันนี้กรอกแล้วกลับมาไว้แบบนี้แหละครับผมในหลายนี่แหละนี่เต็มไปหมดเลยครับ
เตรียมสิหยอดเชื้อนี่
นู่น
อันนี้เตรียมหยอดเชื้อ
เตรียมหยอดเชื้อ
เฮ็ดกรอกแล้วก็เข้านึ่ง
อันนี้เป็นอุปกรณ์ก้อนเห็ดนะครับตัวนี้
อันนี้ อันยังเฮ็ดยางพารานะขี้เลื่อยยางพารานะ
ขี้เลื่อยยางพาราเอาไปทำก้อนเห็ดนะครับ
จ้ะอันนี้ทำก่อนเฮ็ดอันนี้ก็อุปกรณ์หนึ่งเฮ็ด
อ่ะ เดี๋ยวไปดูโล่งกันเลยครับผมเพื่อดีมือนี้รีบนะครับอ้าวไปแบบรีบๆครับ <laughs> พี่น้อง
เขาอยากเฮ็ดซื้อนะ เขาอยากมาซื้อก่อนเฮ็ด
นี่ครับถึงโล่งแล้วแต่ว่าแม่เราไว้อยากให้มามึงตอนที่มันออกเนาะจังสิงามมันว่าแม่
แม่นเนี่ยที่มันออกมันพร้อมมันคักแล้วนะ
โอ้มีรูปมันบ่ครับ รูปที่ พอดีแม่เราส่งภาพให้บ่ได้นี่เราเปิดให้มึงในมือถือนะครับนี่ที่เป็นเห็ดอันนี้เห็ดยังนี่ครับ
จ้ะ อันนี้เห็ดขอนดำจ้ะ
เห็ดขอนดำ
นี่ล่ะพันธุ์นั่นน่ะ
นี่พันมันนะครับ
ขอนนี่ล่ะจ้ะ
โอ
เดี๋ยวฉัน้เฮ็ดอัน
แบบนี้มีทั้งหมดจากโรงเรียนเนี่ยครับที่เขาอยู่ในนี่แบบนี้
เห็ดบด อันนี้ ที่ปีนี้ที่เฮ็ดประมาณ2-3โรงเรียนนี่ล่ะ
ครับปกติเขามีทั้งหมดจากโรงไหมแม่โรงเห็ด
มัน6-7โรง
6-7 โรงนะครับนี่ที่ผมถ่ายอยู่นี่
แต่ปีนี้แล้วก็ปีนี้เราลงนายกก็เลยเฮ็ดได้แต่แค่ ในส่ำนี้นี่มันเป็นเห็ดขอน
อันนี้เล่าให้มึงอีกอันนี้เห็ดยังครับแม่
อันนี้เป็นเห็ดขอน โอ้อันนี้เห็ดบดอันนี้เห็ดบด
เห็ดบดนะครับ
แม่น
พอดีบ่มีภาพตอนที่เห็ดออกพอดีมาตอนที่เห็ดมันบ่ออกเนาะ
จ้ะ ที่ตอนมันสิทันได้เริ่มเปิด
<laughs> อ๋อยังบ่เริ่มเปิดนะครับผมเดี๋ยวผมให้มึงอีกฝั่งนี้ มีแบบนี้นะครับอยู่6-7 โลนะครับนี่ครับ
เห็ดบดมันออก หลายหัว
เอาสำหรับที่นี่ก็ ขอ ลากันเพียงส่ำนี้นะครับพอกันคลิปใหม่เด้อครับ ก่อนลากันไปก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับพวกเรา Rayran Channel นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสที่พามาชมใหม่ตอนเห็นมันออกงามๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ อู้หลายๆคนครับ
อันนี้ต้องใส่อีกเต็มลง เมื่อเกินอาทิตย์ก็ต้องเปิดเพราะว่าเห็ดมันอยากเต็มที่แล้ว
อ๋อครับผม